ค่ะสวัสดีผู้ติดตาม สวัสดีสมาชิกทาง YouTube นะคะ วันนี้ทางร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ ปิดการขายหนึ่งรายการนะคะ เป็นรถขุดคูโบต้านะคะ รุ่น เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง สาม นะคะ ขนาด สาม ตัน สี่ เสานะคะ คันนี้นะคะปิดการขายไปนะคะ ปลายทางนะคะ บ้านหนองปิงนะคะอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรของเรานี่เองนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะสำหรับร้านนะคะ อยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ เบญจวรรณนะคะ หรือว่าจะทางหน้าเพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ถ้ามาไม่ถูกยังไงลูกค้าปักหมุดใน จี พี เอส ได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ สำหรับรถขุดคูโบต้าคันนี้ราคาไม่แพงนะคะ ราคาไม่ถึง สี่แสนนะคะ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง สาม สาม ตัน สี่ เสานะคะ เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนนะคะ ครบนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากบ้านหนองปิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มาวางมัดจำไว้ที่ร้านนะคะ แล้วก็ได้ฤกษ์จัดส่งนะคะ วันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทางร้านเราจัดส่งให้เลยนะคะ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ กับรถขุดคูโบต้า เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง สาม นะคะ สวยพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ราคาไม่แพงนะคะ สนใจนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ แต่ตอนนี้รถขุดที่ร้านเราหมดนะคะ เหลือแต่เป็นรถแท็กเตอร์นะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ ปักหมุดใน จี พี เอส นะคะ ลูกค้าชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ นี่นะคะ รอรับได้เลยนะคะ กับรถขุดคันนี้นะคะ ปลายทางอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ